เบื่อไหมที่ต้องรอเติมเกมนานอย่าเข้าไปมันต่อทันที ต้องที่ Pay to Win Top Up เลยครับ เพราะเรามีระบบเติมเงินอัตโนมัติ บริการดีเติมไวมั่นใจทุกการทำรายการ ถ้ามีแอดมินคอยดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีปัญหาทักมาเราพร้อมช่วยทันที ติดต่อเลย Facebook.com Pay to Win Top Up หรือ Line Official Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมไม่สนุก อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ
นะว่าทำยังไงนะครับให้ออฟตรงนี้มันเปลี่ยนนะครับเนาะเป็นที่แบบเราต้องการหมดเลยอย่างเช่นทำ EXP ทั้งเซตนะครับทำ Dex ทั้งเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับใน Op Effect เนี้ยมันเป็นฟังก์ชันในส่วนของคุณสมบัตินะพี่เอออย่างเช่นของส้มเวลาพี่จะทำของส้มเนี่ยมันก็จะมีแค่สี่สล็อตของม่วงมันก็จะมีแค่สามใช่ป่ะของฟ้าก็จะมีแค่สองยิ่งของที่ขั้นสีสูงขึ้นน่ะอย่างสีแดงอ่ะมัน max ตอนนี้นะครับมันก็จะมีทั้งหมดห้าสล็อตเออคนที่เขาแบบทำถึงหรือว่าเป็นตาดอะไรเงี้ยนะครับเขาก็ทำไมเขาถึงต้องทำของสีแดงหรือของสีส้มขึ้นไปเพื่อที่สล็อตตรงเนี้ยพี่ลองคิดดูนะ Dex หนึ่งรูนะครับอุปกรณ์เราแม่งมีกี่ชิ้นนะสมมุติว่าคนที่ทำของส้มกับทำของแดงทั้งตัว stat มันก็จะค่อนข้างแตกต่างกันอ่ะของมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าชิ้นนะพี่พี่ลองเอา Dex อะที่มันตันหนึ่งช่องอะหกคูณเก้าดูถ้าพี่ทำของแดงอะพี่จะได้ Dex เพิ่มมาอีกห้าสิบสี่หน่วยนะมันจะต่างกับการทำของทองมากเลยนะครับเนาะแล้วเวลาที่พี่ทำอ่ะมันก็จะมีของตามสีใช่ไหมในส่วนของคุณสมบัตินะครับเวลาพี่ทำหินคุณสมบัติตรงนี้พี่เห็นไหมสีประดับหรือสีชุดหรือสีอาวุธอันไหนให้ใช้หินสีเดียวกันในการทำมันจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับเนาะเออแล้วเวลาทำทำยังไงอย่างผมจะรีแหวนอันนี้ให้มันเป็น EXP นะครับของผมใช้สีแดงนะผมก็ต้องหาหินแดงมาในการกดหนึ่งครั้งใช้หนึ่งเม็ดถ้าผมต้องการล็อกออฟ EXP ทิ้งไว้ผมก็แค่กดล็อกแบบนี้พี่เห็นไหมกดล็อกไว้แล้วพี่ก็สุ่มสุ่มแม่งจนกว่าจะแบบออฟที่พี่ต้องการมันจะออกอย่างเช่นผมจะหาออฟ EXP ผมล็อกปุ๊บถ้าไม่ล็อกเงินมันก็จะใช้น้อยพอล็อกเสร็จปุ๊บเงินมันจะใช้เยอะขึ้นเห็นไหมอ่ะผมกดปุ๊บถ้าไม่มีออฟ EXP ผมก็กดย้ำไปเนี่ยจนออฟ EXP อันนี้ดวงดีนะออกมาสองรูนะเอออันนี้ดวงดีนะพอได้ EXP ที่เราต้องการเสร็จปุ๊บพอทีเนี้ยล็อกรูที่สองพี่เห็นไหมมันจะเริ่มใช้หินผนึกแล้วหินผนึกยิ่งเรานะครับล็อกหลายๆรูพี่เห็นไหมหินผนึกมันก็จะใช้เพิ่มขึ้นอันนี้คือวิธีการทำออฟข้างในนี้นะที่พี่หลายๆคนแบบสอบถามกันเข้ามานะแต่ผมยังไม่ได้ทำคลิปลงนะครับเนาะอันนี้ผมก็จะหาในส่วนของออฟ EXP อีกสอง สองรูเนาะอันนี้ผมมีหินทั้งหมดสิบเม็ดนะเมื่อกี้ผมกดไปทั้งหมดสองทีแล้วอันนี้ดวงดีนะออกมาอ่าสองช่องนะครับขอให้มันจบภายในสิบเม็ดนี้ด้วยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวผมก็จะลองกดดูนะ อีกหกทีนะครับ อ่ะ ออกสามอีกรูแล้ว อันนี้ดวงดีนะ แล้วเราก็ล็อกทิ้งไว้แบบนี้นะครับ นะ แล้วก็เหลืออีกห้าที ขอรูสุดท้ายด้านบนแล้วกันในห้าทีนี้ นะครับ ขอรูสุดท้ายด้านบนให้มันเป็นออฟ อี พี อีกรูหนึ่งก็คือจะจบแล้วทำแหวนวงนี้นะครับ นะเหลืออีกสองเม็ด เม็ดสุดท้ายนะครับ โอเค ถ้ามันไม่ออกพี่ก็ต้องซื้อไอ้เม็ดเนี้ยมาสแปมกดแล้วก็ซื้อหินผนึกมากด อย่าลืมทุกครั้งที่ทำออฟนะ หินผนึกต้องมีตลอดนะพี่ ไม่งั้นมันจะ reset แบบการล็อกใหม่หมดเลยครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเนาะก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ก่อนที่จะไปรับชมคอนเทนต์ของผมฝากกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้คอนเทนต์ใหม่ๆของผมด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับนะวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับนะนำเสนอเกี่ยวกับรีวิวนะครับในส่วนของเซตนะ EXP นะครับที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเซต EXP ที่ผมใส่อยู่อ่ะมีอะไรบ้างนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็คูณผลรวมทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ และเดี๋ยวผมจะให้ดูความต่างนะครับระหว่างเซตปกตินะครับกับเซต EXP นะครับมันต่างกันยังไงนะครับสำหรับเอาไว้เก็บเลเวลเซต EXP ดีไหมถ้าเราทำมาทั้งเซตอะไรเงี้ยนะครับเนาะนะครับตอนนี้นะครับอ่าก็ดูก่อนนะครับค่าสะสม EXP ตอนนี้ของผมนะครับมันอยู่ที่ค่า EXP ในเซตของผมอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็พูดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกยา buff อะไรต่างๆอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของอุปกรณ์ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าได้จากอุปกรณ์นะครับแล้วก็จากพูดอีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากเอฟเฟกต์ buff เอฟเฟกต์ buff มีอะไรบ้าง สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับว่าของผมกดอะไรอยู่บ้างเอฟเฟกต์ buff นะครับมียา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมียาเพิ่ม EXP หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มียาเพิ่ม EXP สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อย นะครับบวกกับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็บวกกับอีกสามสิบนะครับเป็น สองร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของกล่องอันนี้นะครับที่ผมกดอยู่ตลอดเมื่อกี้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็เท่ากับบวกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในส่วนของ buff guild นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เห็นไหม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกกับเซิร์ฟเวอร์อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น สามร้อยเก้าสิบ แล้วก็ในส่วนของอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาในส่วนของ buff ตรงนี้นี่นะครับ สำนักได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็รวมแล้วเป็นทั้งหมดอ่า สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะในส่วนของ buff ที่มาจากของอ่าในส่วนของอ่า buff ที่มาจากอันนี้นะในส่วนของ buff effect นะครับเนาะพูด สิบเป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมาจากในส่วนนี้สารานุกรมพูดนะครับแล้วก็มาจากในส่วนของหมาห้าดาวกับไก่ห้าดาวแต่ถ้าเราใส่หมูเข้าไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มไปอีกนะครับเนาะในส่วนของ อี พี แต่อันนี้ผมรู้สึกว่าแลกกับ สามเปอร์เซ็นต์ กับ damage ที่หายไปอ่ะผมใส่ไก่ดีกว่านะครับในส่วนนี้ก็จะทำอ่าให้ critical rate กับ crit damage เพิ่มขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้ปิดมอนไวขึ้นนะครับในส่วนนี้นะครับก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับอ่าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากอาวุธก่อนเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตล็อกก่อนนะครับเป็น อี พี สอง นะครับแล้วก็เป็นวิญญาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับวิญญาณขั้นสูง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนี้แล้วก็เป็นเซต อี พี สาม สอง สอง สาม สอง นะครับแล้วก็ dex นะครับหินพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นในส่วนของแหวนด้านบนก็เป็น อี พี เช่นกันนะครับสอง สอง สอง สาม สาม นะครับแล้วก็เป็น dex เช่นกันเนาะในส่วนของแหวนอีกหนึ่งข้างก็เป็น อี พี เหมือนกันนะครับแล้วก็เซต อี พี สอง สอง สาม สอง สอง นะครับนะในส่วนนี้กำกำไล อี พี สาม สอง สาม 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 นะครับแล้วก็อ่าเป็นในส่วนของเสื้อ อี พี เช่นกันนะครับเนาะวิญญาณ เดฟ หกร้อยแปดสิบสี่ นะครับแล้วก็วิญญาณขั้นสูง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเลือด เก้าพัน เป็น อี พี สอง สาม สาม สอง สอง นะครับแล้วก็เป็นธาตุเหล็กนะในส่วนนี้ก็เป็นในส่วนของ dex นะครับในส่วน gem สร้อยก็เป็น อี พี สาม สอง สาม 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 นะครับแล้วก็ในส่วนของ gem เป็น dex นะครับผมในส่วนของหูสองข้างก็เช่นกันนะครับเป็น อี พี เหมือนกัน สอง สอง สาม สาม สอง นะครับแล้วก็ใส่อัญมณี dex อีกข้างหนึ่งก็เป็นเช่นกันนะครับเนาะ อี พี สอง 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 สาม สอง สอง นะครับนะแล้วก็อัญมณีเป็น dex ในส่วนของอ่าเข็มขัดนะครับก็จะเป็น อี พี เหมือนกันทั้งตัวนะครับ สอง สอง สาม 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 นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของ อี พี แล้วก็เพิ่มอีกหนึ่งส่วนนะครับก็คือในส่วนของตราพลังพงไพรนะครับก็มี อี พี ในส่วนของ อี พี ตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับเนาะแล้วในส่วนของแฟชั่นนะครับก็ยังมีในส่วนของหัวที่เป็น อี พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเท้า อี พี อีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะในส่วนนี้ก็จะทำให้เราเลเวลไวขึ้นอีกนะครับในส่วนของแฟชั่นเราก็สามารถหาซื้อได้ในร้านปกติร้าน cash อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับหรือว่าในซื้อในในตลาดก็ได้อันนี้ก็สามารถหาซื้อได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของควายธนูนะครับก็มีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนนี้นะครับเนาะก็จะหมดแล้วนะครับในส่วนของ อี พี ที่ผมได้เพิ่มเติมมาที่นี้เรามารีวิวกันดีกว่าครับว่า อี พี ที่เพิ่มมาจากชุดที่ผมทำ นะครับในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนละกันนะครับในส่วนนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของเซต อี พี ตรงนี้ก่อนนะครับเนาะแล้วเราจำค่า max อี พี ของเราที่ได้เวลาเราตีนะครับมันจะมีทั้งหมดมอนสองตัวมันจะขึ้นทั้งหมดสองเลขก็คือนะครับนี้เก้าสี่สี่สองนะครับนะเห็นไหมเก้าสี่สี่สอง หนึ่งอันนะครับและอีกอันนึงคือ เก้าสองหนึ่งแปด เห็นไหม เก้าสองหนึ่งแปดกับเก้าสี่สี่สองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสลับไปชุดที่มันไม่ใช่ชุด อี พี ก็คือชุดเก็บเลเวลนั่นเองนะครับเนาะ อี พี จะหายไปเท่าไหร่ก็มาดูกันนะครับ นี่ผมกลับมากดอ่าเซตตรงนี้นะครับเนาะมันก็จะเป็นในส่วนของเซต พี วี พี ของผมแล้วนะครับเซตนี้นะครับที่เอาไว้ พี วี อี หรือว่า พี วี พี นะครับก็ตีอ่าได้ทั้งคนตีได้ทั้งเก็บ monster อ่าในสารานุกรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะเออก็จะ EXP นะครับที่ได้นะครับสูงสุดตอนนี้อยู่ที่พี่เห็นไหมเจ็ดห้าหกสองนะครับแล้วก็อีกอันนึงคือ เจ็ดห้าหกสองกับเจ็ดสามแปดสามนะครับนะเดี๋ยวทีเนี้ยเรามาดูส่วนต่างแล้วกันนะครับเราผมจะคิดง่ายๆแล้วกันผมจะดูในส่วนต่างของอ่า EXP ที่มันสูงที่สุดแล้วกันนะครับแล้วก็ดูในส่วนของ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ EXP ว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจากอันเนี้ยผมใส่ชุดเก็บอ่าชุดตีคนนะอยู่นะครับก็จะ EXP สูงสุดจะอยู่ที่เจ็ดห้าหกสองนะครับแล้วผมก็จะสลับมาใส่ในนี้นะครับเป็นเซต EXP ทั้งตัวนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูว่าได้เพิ่มมาเท่าไหร่ในส่วนของเจ็ดห้าหกสองนะครับลบกับเก้าสี่สี่สองเท่ากับผมได้ EXP เพิ่มต่อหนึ่งตัวเท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ หน่วยพี่ลองคิดดูนะกับคนที่ไม่ทำเซต EXP เลยนะครับเขาจะตีได้อยู่ที่ EXP นะครับประมาณ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสอง กับผมทำ EXP ทั้งตัวจะได้ EXP ต่อหนึ่งตัวนะครับนะ เก้าพันสี่ร้อยสี่สิบสอง พี่ลองคิดดูว่าเราเวลทุกวันนะครับ EXP กับมอนที่เราตีต่อหนึ่งตัวหนึ่งวันหนึ่งเราไม่ได้ตี monster หนึ่งร้อยถึง หนึ่งพัน ตัวแน่นอนครับวันหนึ่งเราเก็บเลเวลเราตีเป็นแสนตัวใช่ไหมถ้าเราปล่อยไว้ทั้งวันพี่ก็ลองคิดดูว่าจากคนที่เขาตีได้ EXP แค่ เจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง ในปริมาณที่เขาตีมอนเท่ากันกับเรามันก็จะค่อยๆทบส่วนต่างของเซต EXP ของเราเราก็จะค่อยๆตามเขาทันขึ้นเรื่อยๆนั่นเองสำหรับคนที่เขาไม่ได้ทำเซต EXP ทีนี้พี่เข้าใจแล้วเนาะว่าทำไมในส่วนของระยะยาวเขาถึงใส่เซต EXP เพื่อที่จะเก็บเลเวลกันสำหรับคนที่อยากเป็นกลุ่มผู้นำในส่วนของด้านเลเวลหรือต้องการเอาเลเวลให้ไกลไปกว่าคนอื่นเพื่อที่จะเอาไปทำอะไรก็ตามเนาะในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็จะมีส่วนต่างของมันประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะสำหรับเซต EXP นะครับเนาะก็ลองไปตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันครับมีน้อยใส่น้อยมีมากใส่มากหรือใครที่ไม่อยากทำในเซตของ EXP ก็ไปทำเซตของฟาร์มเงินอะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเนาะเดี๋ยวไงไว้เจอกันกับคลิปหน้าฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้คอนเทนต์ใหม่ของผมด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับ
เบื่อไหมที่ต้องรอเติมเกมนานอย่าเข้าไปมันต่อทันที ต้องที่ Pay to Win Top Up เลยครับ เพราะเรามีระบบเติมเงินอัตโนมัติ บริการดีเติมไวมั่นใจทุกการทำรายการ ถ้ามีแอดมินคอยดูแลคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีปัญหาทักมาเราพร้อมช่วยทันที ติดต่อเลย Facebook dot com Pay to Win Top Up หรือ Line Official Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมไม่สนุก อย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ